ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد นะก็ก่อนอ่านหนังสือวันนี้พี่น้องนะก็ มาคุยทำความเข้าใจสักประเด็นหนึ่งก่อนเรา นะ สืบเนื่องจากนะ เรียกว่าเลยพี่น้องนะ อ่าวันเมวันมานี่นะเราก็ใต้รงใต้โรมหมามังเมมังโนลงไป อืมนั่นก็ไม่ว่ากันพี่น้องนะแต่เก็บตกวันนี้นี่ก็คือ นะเมื่อเรา เออต้องการเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เนี่ย ตอนที่พ่อแม่มีชีวิตอยู่หรือว่าหลังจากเขาเสียชีวิตแล้วเนี่ย ส่วนหนึ่งจากดุอาที่เราสามารถที่จะอวยพรขอพรให้แก่เขาได้ นะพร้อมๆกับพี่น้องใต้รูปโคมากระท้ายไปเลยเนาะไอ้นั้นเรื่องหนึ่ง แต่ที่เป็นดุอาที่เราสามารถขอให้แก่เขาเนี่ย อันนี้สมควรอย่างยิ่ง ซึ่งช่วงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุสตาญับพี่น้อง เนาะ ช่วงหนึ่งก็คือดุอาบัยนัลอาซานัยนี ดุอาที่เราขอระหว่างสองอาซาน สองอาซานที่ว่าคือระหว่างบังกับกอมัน เนี่ยเป็นช่วงวักตัวหนึ่งซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามุสตาญับดุอา เพราะฉะนั้นดุอารับบังพี่น้อง อันนี้เราก็จำอยู่แล้ว เนาะดุอารับบังที่เราว่ากันเป็นประจำนั้น อ่าผมตอบทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะ พอข้อบังเสร็จพี่น้องเราก็ขอดุอาอัลลอฮุมมะร็อบบะฮาซิฮิดดะวะติตตามะ วัสศอลาติลกออิมะ อาติซัยยิดานามุฮัมมัดานิลวาซีละตะวัลฟาดีละ วัชชะรฟะวัดดะรญะตันอาลียะตัรรอฟีอะ วะบะอัสฮุลมะกอมันมะฮมูดัลลซีวะอัตตะ อินนะกะลาตุคลิฟุนมีอาด นี่คือดุอารับบังพี่น้อง อ่านะ พอว่าอ่านดุอารับบังเสร็จ เป่าบังโซโฮดอาซาดมักริบอีชาซุบฮ์ไม่ว่าแล้วเนาะ พอเราอ่านดุอารับบังเสร็จนั้นพี่น้องมุสลิมบอกว่า kemudian sunat pulo ditambah sedikit ภายหลังจากนั้นสุนัตให้เราเพิ่มไปสักนิดหนึ่งเลยดุอาเรา อ่าเนี่ยดุอาวันเมที่เรารักเมรักป้านี่พี่น้อง เพิ่มว่าพรือละดึงอัน รอบบิลฟิรลีวาลิวาลีดัยยา เท่าใดพี่น้องตีก็กาลีสามครั้ง อ่า ดุอารับบังอันเราอ่านเสร็จแล้ว เนาะ อินนะกะลาตุคลิฟุนมีอาดเสร็จแล้วตรงนั้น แล้วก็เติมด้วยร็อบบิลฟิรลีวาลิวาลีดัยยา สามที่ แล้วก็วารฮัมฮูมากามารบบายานีโซฮีโร อ่า วารฮัมฮูมากามารบบายานีโซฮีโร แล้วก็วะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอ่าเนี่ยลูกนะ ทุกวักตูทุก การได้ยินเสียงบังของเรา อืม ถึงเพราะยันบ่เราก็รับบังอยู่แล้วไปเนาะนะยายขาดทุนอ่าเนี่ยแสดงออกถึงความรักต่อพ่อแม่เนี่ย เอาสักทีก่อนเลยพี่น้องนะซ้ำสักทีก่อน พอว่าเขาบังเสร็จเราอ่านดูอารับบัง อ่า พี่น้องว่าเออเบอจานกับเบอจำถนหนึ่งไม่ว่าตีแล้วโนดูอารับบังเอาเทวาเราจำเขตไหนเอาเขตนั้นพี่น้องอืม อัลลอฮุมมะร็อบบะฮาซิฮิดดะวะติตามะวัสศอลาติลกออิมะอาติซัยยิดานามุฮัมมัดานิลวาซีละตะวัลฟาดีละ วัชชรฟะวัดดารยะตันอาลียะตัรรอฟีอะ วะบะอัสฮุลมะกอมันมะฮมูดัลมะฮมูดานิลลซีวะอัตตะ มะฮมูดัลลซีวะอัตตะอินนะกะลาตุคลิฟุนมีอาด อันคือดุอารับบัง พอดุอารับบังเสร็จ ร็อบบิลฟิรลีวาลิวาลีดัยยา สักสามหน อาร็อบบิลฟิรลีวาลิวาลีดัยยาร็อบบิลฟิรลีวาลิวาลีดัยยา โอ้พระเจ้าของฉันท่านอภัยโทษให้ฉันด้วยเถิดและอภัยโทษให้พ่อแม่ของฉันทั้งสองด้วยเถิด อ่าพอสามที่แล้วพี่น้อง วารฮัมฮูมากามารอบบายานีโซกีโร และโอ้อัลลอฮ์ท่านจงเมตตาต่อเขาทั้งสอง นะกามารบบายานีโซฮีโรเสมือนในที่เขาทั้งสองดูแลเราตั้งแต่ เด็กเกิดวัยเยาว์จนกระทั่งเติบโต เสร็จตบท้ายว่าซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัม วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอ่ากันลูกหน้าที่นั่น เพราะนั้นเราได้แสดงออกความรักต่อพ่อแม่ถูกวักตูเลยพี่น้อง อ่าเนี่ยถูกวักตูเลย อันนี้นานนานตักตีแล้วนะปีละคนหนึ่งลงรูปมั่งนะแต่ว่าอันนี้นี่นะเราก็เอาถูกวักตูอืม อ่ะแล้วพี่น้องบุชานได้วักหนึ่งแล้วอัลลอฮุมมะร็อบบะร็อบบะฮาซิดดะวะติตามะวัสศอลาตินกออิมะไม่จำแล้ว เอาที่พี่น้องดุอารับบังพี่น้องได้เท่าใดก็แล้วแต่เนาะ แล้วก็ ร็อบบิฟิรลีวะลิวาลิดัยยาร็อบบิฟิรลีวะลิวาลิดัยยาร็อบบิฟิรลีวะลิวาลิดัยยา สามหน วารฮัมฮุมากามารอบบายานีซอกีโร วะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะซอฮบิฮิวะซัลลัม วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน อ่ะสร้างได้มานี่พี่น้อง อ่ะบนนุ่มๆมันก็จดอายแล้วนะคนแก่ๆมั้ง พวกเราทุกคน มีพ่อแม่กันทั้งที่พี่น้อง อ่านี่ช่วงนี้คือช่วงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา มุสตะยับดุอาบัยนันอาซานัยนี ดุอาระหว่างบังกับระหว่างกอมันนะส่งอาซาน เอาเมื่อพูดตรงนี้เลยพี่น้องสาอิดก็เลยสิ่งที่เราอามานได้ก็คือตอนที่เราละหมาด อาเลคดีนี้อยู่ในหนังสือเปอร์หิมพูนนันอิบาดัตพี่น้องนะนาเจงที่มาสักหิน หน้าที่ยี่สิบสี่จากกีตาเปอร์หิมพูนนันอิบาดัน นอเดี๋ยวพี่น้องว่าเอ๊ะอ่านดุอารับบังแล้วมีดุอาร็อบบิฟิลลีลาวเอามาที่ไหนลาวเนาะ อ่ากะในหนังสือเปิดหิมพูนนันอิบาดัตเป็นหนังสือมาลายูนี่แหละนอหน้าที่ยี่สิบสี่ อ่าพี่น้องไปเลยได้ แล้วค่าช่วงหนึ่งเลยพี่น้องที่เราสามารถที่จะกระทำได้อันนี้ ก็คือตอนที่เราละหมาดถูกวักตู เอาถูกวักตูเลยพี่น้องเวลาเราอ่านฟาติฮะห์นี่ กอยริลมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลลีน เนาะ และถ้าเราเพิ่มคำว่า อาร็อบบิลฟิรลี อามีนยาร็อบบันอาลามีนอ่าเนี่ย การเพิ่มคำว่าเราบิลฟิลลีนี่ในหนังสือยานะเล่มที่หนึ่งนาทีร้อยสี่สิบเจ็ดพี่น้อง บอกว่าพะเนี่ย คือเวลาเราอ่านฟาติฮะห์นี่เนาะเราก็อ่านทุกคนอยู่แล้วเวลามายัง นะกอยริลมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลลีน ก่อนจะกล่าวอามีนนั้นพี่น้องร็อบบิลฟิรลี โอ้อัลลอฮ์ อภัยโทษโปรดบาปให้ฉันด้วยเถิด ร็อบบิลฟิรลีตรงนี้พี่น้อง ฟาอินนะฮูลายาดุรูเราเพิ่มไปในมายังตรงนี้ไม่ให้โทษแต่อย่างใด ลิลคอบาริลฮาซานีเนื่องจากมีหะดีษฮาซันที่ระบุว่าอันนะฮูศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอล หะดีษระบุว่าแท้จริงนบีเราได้กล่าวอากีบะวะลัดดอลลินนบีเวลาแกอ่านฟาติฮะห์วะลัดดอลลินเสร็จนั่นพี่น้องนบีเพิ่มว่าร็อบบิลฟิรลี โอ้พระเจ้าของฉันโปรดบาปให้ฉันด้วยเถิด นะ ว่ากอลาอินเชนทานอาลีชิบรอมุลลีซีบอกว่าวายัมบาฮีอันนะฮูลาซาดาอาลาซาลิก วาลีวาลีดัยยะวาลียามีอิลมุสลิมิน ท่านอาลีชิบรอมุลลีซีอธิบายเสริมว่าถ้าว่าเพิ่มคำว่าวาลีวาลีดัยยะ ร็อบบิฟิลลีนบีกล่าวไหมเหรอ โอ้อัลลอฮ์โอ้พระเจ้าของฉันโปรดบาปให้ฉันด้วยเถิด และวาลีวาลีดัยยะพ่อแม่ของฉันทั้งสอง และวาลียามีอิลมุสลิมีนบรรดามุสลิมีนทั้งหลาย ท่านอาลีชิบรอมุลเลซีว่าถ้าเพิ่มไปนั้นลัมยาดุรรอไอดอนไม่ให้โทษเช่นเดียวกัน อ่านี่ สำหรับผู้ที่อ่านพี่น้อง แต่เวลาตัวมัมก็อ่านเราฟังตัวมัมก็วะลัดดอลีนเราก็ไม่ปักว่าเนี่ยเวลาเราอ่านฟาติฮะห์ของเราเอง อ่าเนี่ย เพราะฉะนั้นก็ยรินมักดูบิอะลัยฮิมวะลัดดอลีนนั้นพี่น้องร็อบบิลฟิลลีวาลีวาลีดัยยะวาลียามีอิลมุสลิมีนอามีนยาร็อบบันอาลามีนอาเรากล่าวอามีน อ่านี่เราก็ว่าได้อยู่เลยพี่น้องเราจำอยู่เลยร็อบบิฟิลลีวาลีวาลีดัยยะนี่ แต่เขาเรียกว่า จังหวะที่เราจะพามาใช้ ไอ้หลังมายังเราก็ใช้อยู่แล้วพี่น้องตรงนั้นตุกดูอาเราขออยู่แล้ว แต่ช่วงในละหมาดดูอาในละหมาดกับดูอานอกละหมาดนี้ช่วงในละหมาดช่วงที่เข้าเฝ้าต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาช่วงมุนาญาต มันส่งผลที่อัลลอฮฺตะอาลาจะมุสตาญับมากกว่า เนี่ยเติมไปสักนิด อ่าครับ อ่าเราเราเราก็ว่าเหมือนกับว่าฟาติฮะห์ของ ตัวอิหมัมนั่นเนาะอ่าไม่ใช่เท่าฟาติฮะห์ของเรานี่ อ่าตรงนี้นี่นะเราก็ ไม่ต้องรับฟาติฮะห์ของตัวอิหมัม นะ เพราะว่าในเอียนะมันบอกว่า อ่าวังซุรฮันอัลลซียากุนมาซุเกตคนที่กล่าวคำดังกล่าวนั้นอัลกอริอูฟะกอต ผู้ที่อ่านฟาติฮะห์เองเท่านั้นหรือเอากุลลมมินัลกอริอีวัสซามิ หรือว่าผู้ที่อ่านเองและก็ผู้ที่ซาเมะ ได้ยิน อ่า คือถ้าเราอ่านเองเราก็ว่า หรือเราไม่อ่านแต่ตัวมัมอ่านเราเราเราได้ยิน วัลลาซียัซฮารูลีโมสนวะสรับทัศนาติโซฮิร ที่ปรากฏชัดเจนลีสำหรับฉันนั้น อัลอาวาลูก็คือกรณีแรกก็คืออัลกอริอูฟะกต เฉพาะผู้ที่อ่าน อ่าเราผู้ได้ยินนี่ไม่ตรง แกพหัมมาจากไหนบิดาลีลิเกาลีฮีฟิลฮะดีซินมารีพามจากฮะดีษเทวะ โอลาอากีบาวะลัดดอลีน นบีกล่าวทัดจากคำว่าวะลัดดอลีน แสดงว่านบีกล่าวนี้ อากีบากิโรอาติฮีวะลัดดอลีน เพราะฉะนั้น ถ้าตัวอิหมัม ถ้าตัวอิหมัม กล่าว วะลัดดอลีนนะมะมุมเรานี้ได้ยินก็ไม่ตรง นะ แต่ถ้าเรากล่าวไปพี่น้องถามว่ามันจีบาตายมายังไม่สมมติว่า เนาะ เพราะว่ามันก็สิ้นสุดฟาติฮะห์แล้ว นะสิ้นสุดฟาติฮะห์แล้ว เพราะอามีนนี้มันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งจากฟาติฮะห์โนมดวักเลย นั่นไอ้คำพูดที่พูดไป นะก็ถือว่า เป็นการขอดุอารอบบิลฟิรลีโออัลลอฮ์โปรดบาปให้ฉันด้วยเถิด อ่านี่ก็ถือว่า ไม่ไม่ส่งผลต่อบาตายฟาติฮะห์แต่อย่างใด แต่เอาตามมุสลิมว่าตีโซฮีดแล้วนี่ ไม่ตรงเลยนะเอาของเราพอ อ่าเราเป็นคนอ่าน เอาโน่นะนั่นแหละพี่น้องสรุปว่าดุอาที่เราจำอยู่แล้วนั่นแหละ เรามาใช้ให้มันเข้าจังหวะเข้าทีมันนะซึ่งเป็นจังหวะที่อัลลอฮฺตะอาลาจะ มุสตะญับดุอาเนาะพี่น้องเพิ่มเติมได้ในยานะเล่มที่หนึ่งนาที หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดเนาะอัลลอฮฺอาลัม ก็สุดท้ายนี้ นะขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญความดีความเมตตาของพระองค์นะแก่พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน นะที่ร่วมกันสนับสนุนที่ร่วมกันช่วยเหลือเพจนะข่าวให้ผ่านหลุมพรางดุนยาของเรา นะซึ่งบางท่านนะได้โอนเข้ามาสนับสนุนในการช่วยเหลืองานศาสนาตรงนี้ เป็นประจำนะผมเองก็ขอชื่นชมในน้ำใจและขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ตอบแทนผลบีผลบุญความดีทางไล่เลเพื่อเป็นเสบียงให้แก่พ่อแม่พี่น้องที่จะ ไปรับไปใช้ผลประโยชน์ณวันอาคิเราะห์วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิส ใครชงก็อร่อย
إلهنا إلهنا أنجز لنا عطاءنا واغفر لنا ذنوبنا واشرح لنا صدورنا.
หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน
يا ربي أنت المرتجى وإليك عبدك قد لجا، فارحم قلوبا في الدجى واغفر لنا يا ربنا. يا ربي أنت المرتجى وإليك عبدك قد لجا، فارحم قلوبا في الدجى واغفر لنا يا ربنا. إلهنا إلهنا
นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำ
أجز لنا عطاءنا واغفر لنا ذنوبنا واشرح لنا صدورنا. إلهنا إلهنا أجز لنا عطاءنا واغفر
ซัมซัมแฟมิลี่ช็อป จำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้ว แปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีดตรา แปดหนึ่ง เท่านั้น